สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับมือถือที่คนให้ความสนใจกันเยอะมากนะครับ เขาคือ Xiaomi 12s Ultra ก็จุดเด่นของเขาก็ตามชื่อเลยนะครับ เขาจะเน้นเรื่องกล้อง ซึ่งกล้องเนี่ยต้องบอกว่าที่ลอง test กันมาคร่าวๆเนี่ย มันเป็นกล้องที่ดีมากจริงๆนะครับเคนเอากล้องอะไรมาลองครับวันนี้
เป็นกล้อง Leica ครับ
ต้องบอกว่าคนเขาดราม่ากันเยอะว่า Leica จริง Leica ปลอมโทน Leica โทนไม่ Leica อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเซ็นเซอร์ก็มีหลายแบบ มีทั้งเซ็นเซอร์ที่เป็น full frame เซ็นเซอร์ที่เป็น CCD มันจะเป็น CCD กับ CMOS สีก็ไม่เหมือนกันแล้ว แล้วก็ยังมีตัว Deluxe ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ M43 ของพานา
ก็คือ Micro Four Thirds
เป็น Micro Four Thirds ที่ผลิตโดยพานาแสงสีก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอีก
อืม
35 มิลจริงๆอ่ะของ Leica มีเป็น10ตัวเลยนะ
อ่
อืม
แต่ละตัวก็จะมีสีโทนแตกที่มันแตกต่างกันแล้วแต่คนชอบ
า อ่า
คือเหมือนด้วยความที่มัน handmade ใช่ไหมแล้วแบบการทำ
ใช่
handmade เนี่ยมันก็ทำให้เกิด character เลนส์ที่แตกต่างกันในแต่ละ
ก็คือจะบอกว่ารุ่นเดียวกันภาพแต่ละตัวไม่ก็ต่างกัน
ตัวที่ออกมา อ่า
อ่า
ดังนั้นที่พี่ออมเคยเล่าให้ฟังก็คือว่าคนที่เล่น Leica เนี่ยเขาก็จะซื้อเลนส์มาหลายตัวเลย
อ่า
แล้วมาลองว่า character เลนส์ตัวไหนที่เขาชอบ
ถูกใจใช่ไหม
แล้วเราก็เอาตัวนั้นแล้วก็ขายที่เหลือทิ้งแถมที่เหลือนั้นก็ได้กำไรด้วย
อ่า
อันนี้จะเป็น character ตัว Pro Lens ของเขาเลยนะ คือเขาจะมีแยกเป็นสี black and white เนี่ย ระยะ 35มิลลิเมตร นะ ก็จะประมาณคูณ2เนาะ แล้วก็จะมี swirly นะ ก็เป็น bokeh กลม อันนี้อยู่ที่ 50มิลลิเมตร แล้วก็ soft focus ที่ 90 เลย ซูมได้เยอะ เดี๋ยวเราถ่ายดูนะ
อ่า
อันนี้เป็นตัว black and white ของเขา ผมถ่าย 3 ระยะเลยดีกว่านี่เข้ามาหน่อย นี่นะครับ ในแบบเราไม่ยอมอยู่เฉยๆด้วย แล้วก็ตัว soft อันนี้เข้าใจได้นะ พอใช้เลนส์ซูมเขาเลยเลือกที่เป็น soft focus มันจะเป็นโฟกัสที่ ฟุ้งๆหน่อย
อ่าดูดีนะเนี่ย
มันจะเป็น character แบบฟิล์ม อันนี้ swirly มันจะหมุนๆ
อ่า
อันนี้
เดี๋ยวเราไปดูบนจอใหญ่อีกทีหนึ่ง
ครับผม อันนี้ขาวดำขาวดำ
เออต้องบอกขาวดำรุ่นนี้แจ่มมาก
มันเด้งมากอ่ะ คนเด้งมาก กล้องหลังเขาตัวนี้จะเป็นโมดูลกล้อง 3 ตัวนะ กล้องใหญ่สุดตรงกลางคือเซ็นเซอร์ Sony IMX 989 เป็นเซ็นเซอร์ขนาด 1 นิ้ว
อ่า
1 นิ้วที่ต้องอธิบายไหมว่ามันไม่ 1 นิ้ว
เอาง่ายๆว่าจริงๆอะ
เอาเป็นว่าเขาเรียก one นิ้ว one inch type
เรียกว่าสากลเขาเรียกว่าหนึ่งนิ้วแล้วกัน อ่า
เอาเป็นว่าถ้าถามผู้ผลิตเขาก็บอกว่านี่คือ 1 นิ้ว
อ่า
นะ ไม่ผิดแน่นอน ซึ่งแบบว่าเป็นเซ็นเซอร์สำหรับสมาร์ทโฟนที่ใหญ่ที่สุดณปัจจุบันนี้
ฉะนั้นภาพมันจะสวยมากมิติภาพแบบโอ้โห
ครับผม แล้วรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นแรกที่ใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้เลยด้วย
อ่า
แล้วก็จะมีตัวอีก 2 ตัวนะครับ อันนี้ผมก็ ขอระลึกอ่ะตัวที่ 2 จะเป็นกล้องตัว ultra wide
อ่า
ก็จะเป็นถ่ายมุมกว้างนะ แล้วสุดท้ายก็จะเป็นตัว tele
อ่า
ที่เป็น periscope นะคูณ 5
อ่า
ส่วน chipset ตัวนี้ก็ Snapdragon 8 Plus Gen 1
อีกจุดหนึ่งที่เขาเน้นนะครับก็คือเรื่องของตัวระบบชาร์จ
อันนี้ดีมาก ผมชอบมากเพราะว่าตัวเรียกว่าการชาร์จไฟก็เหมือนเป็นจุดอ่อนนิดหน่อยของ Xiaomi มาในยุคก่อน คนจะบ่นเรื่องแบตเตอรี่
อ่า
ตัวนี้เขาเลยไปเสริมมาโดยการใส่ชิปของตัวเองนะครับ เป็น Xiaomi Surge ของเขาเองจะมี2ตัว
อ่า
G1 กับ P1 ถ้าจำไม่ผิด
อ่าใช่ใช่ใช่
ใส่มาในนี้เลยเป็นชิปที่ดูแลจัดการเรื่องการใช้งานพลังงาน แล้วก็การชาร์จแบตเข้า
อ่า
ก็ช่วยทำให้ตัวนี้ชาร์จแบตได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่ร้อนรวมถึงเวลาใช้งานแบตก็ไม่ไหลด้วย
เอาเป็นว่าตัวเนี้ยมันคือ flagship ที่กล้องหลังดีมาก ส่วนกล้องหน้าที่เรา test กันมาคร่าวๆเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันอยู่ในระดับเอเวอเรสต์อ่ะคือไม่ได้โดดเด่น
ครับผม
คือแต่กล้องหลังอะเด่นมากๆ แล้วก็ด้วยความที่กล้องอ่ะมัน ชุดฮาร์ดแวร์มันเยอะอะ
ครับผม
น้ำหนักมันเลยค่อนข้างเยอะรุ่นนี้
แล้วก็หน้าจอตัวนี้ก็เป็น AMOLED เป็นตัวที่แบบ top สีตรงสีเป๊ะอะไรเงี้ยซึ่งเพื่อแบบ match กับพลังของกล้องของเขานั่นเองนะครับ
นี่เราก็จะพยายามจะถ่ายให้อยู่ใน environment เดียวกันให้มากที่สุด
นี่เดี๋ยวผมลองเป็นโหมด natural ปุ๊บ
จะได้เป็น reference ได้นะครับ
ลองเปิดรูปมาดูดิ
อ่ะ ลองดูคร่าวๆ reference มาดู
นี่อ่ะ เอาจริงสีตัวเนี้ยดุกว่าตัว Leica ตัว Deluxe อีกนะ
จะมาถ่ายงาน ฝนตก
ให้ดูตรงนู้นแบบ เต็ม steam โอเคอันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกับโปรไฟล์สีนะ ซึ่งตัวนี้เขาก็จะเป็นโปรไฟล์พิเศษที่มากับ Leica นะ อันนี้จะเป็น Leica Vivid สีก็จะเข้มๆหน่อยเข้มๆนิดนึง นี่หล่อเข้ม อันนี้เป็น natural นะครับ ก็มุมเดิม เดี๋ยวเรายังไงดีให้เหมือนเดิมแล้วเนาะ natural ก็จะมีความเป็นธรรมชาติหน่อย อันนี้ก็สไตล์เฉพาะเลยเป็น black and white ซึ่งเรียกว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้แล้วผมชอบมากเลย ผมเล่นมาจน อันนี้จะเป็นตัว black and white เหมือนกันแต่เป็น HC ย่อมาจาก high contrast นะครับ contrast จะเข้มๆหน่อย โอเค เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนมุมไหม
ได้ได้ครับหัวหน้า
โหมด portrait เนี่ยครับ จะเวลาใช้เนี่ย เดี๋ยวผมปิดก่อนนะอ่ะให้ดู มันจะตั้งแบบไม่มีซูมไม่มีอะไรเลยระยะเดียวเลยเขาให้เล่นแค่ระยะนี้ระยะเดียว เลยนะ ก็จะมีตัวปรับค่า F นะ เนี่ยต่ำสุดอยู่ที่1เท่านั้นเองนะ สูงสุดก็จะเป็น13นะแต่1ก็ สุดยอดละสุดละ เดี๋ยวถ่ายเก็บไว้ดูอ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกแบบ beauty ทั้งหลายนะ สุดท้ายอันนี้ full body คือใช้มุมกว้างกันไปเลย ถ่ายแบบว่าเก็บเต็มตัว ให้ดูนะครับ นี่จะมีเบลอหลังด้วยแต่จะเบลอบางๆ ให้มันดูแล้วสมจริง คืออันนี้คนอ่ะพลาดกันเยอะเวลาถ่ายตัว full body แล้วเปิดตัว bokeh เพราะว่า เวลาคนถ่ายกันอ่ะเขาจะชอบเปิดเบลอกันเยอะๆพอเยอะๆอ่ะแล้วมันจะไม่สมจริง เพราะอันนี้เขาก็จะแบบตั้งแบบบางๆไปเลยให้มันดูแล้วเหมือนถ่ายด้วยเลนส์จริงๆ
อ่าไม่ได้ดีนะเพราะปกติมันจะหมด
ภาพมันก็จะไม่หลอก
portrait ของมือถือส่วนใหญ่อะเขาจะเอาไว้ถ่ายเฉพาะครึ่งตัว
ใช่
แต่พอเป็นเต็มตัวอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นของใหม่
แล้วที่คนชอบบอกเฮ้ยถ่ายไม่สวยเหมือนตัดแปะบางทีเพราะแบบนี้เพราะว่าตั้งความ
ระยะมันไม่
มันไม่สัมพันธ์
สมจริง
คืออันเนี้ยที่เราเดินกันอยู่อะครับมันเป็นโรงงานยาสูบเก่าตอนนี้เขาย้ายไปอยู่อยุธยาป่ะ รู้สึกจะย้ายไปอยู่อยุธยาครับแล้วโรงงานอันเนี้ยเขาก็คือให้บริจาคที่ให้มาทำสวนสาธารณะเลยแล้วตรงโซนเนี้ยทั้งหมดเนี่ยคือเป็นโรงงานแล้วเขาก็รื้อเหลือแต่โครงสร้างกับ บางสิ่งบางอย่างมีพวกเครื่องจักรบางอย่างอยู่ เราก็มาแทรกเป็นสวนสาธารณะอันเนี้ยเจ๋งสวยมาก
ผมไม่เคยมาเนี่ยครั้งแรกเนี่ย แล้วมาครั้งแรกก็ต้อนรับกันด้วยฝนตก
ผมว่าแบบ ถูกต้องครับแต่มันบรรยากาศแบบเนี้ยพี่มันหาที่ไหนไม่ได้ในประเทศไทยเลยผมว่า
กรุงเทพก็พอมั้ง
พี่เป็น
คุณก็เวอร์
เฮ้ยพี่มันเป็น
คุณคุยด้วยไม่ได้เลยเวอร์จริงๆคนนี้
ถ้าไปนิดนึงนะครับ จะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยนะครับ ซึ่งเล่งทุนเซงนะครับ
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้สิ่งที่เราต้องการ
แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาตรงแยกไอ้คลองเตยนะครับร้านนั้นอร่อยมาก
ดีมากไอ้น้องนี่แหละสิ่งที่เราคุยกันรู้เรื่อง หลังจากที่เราวิ่งหลบฝนกันไปหลายชั่วโมงนะครับนี่ก็ถึงตอนช่วงเย็นที่ เราตั้งใจว่าจะมาถ่ายแสง หลอดไฟแสงสวย
คือเราเล่นตัว auto focus ที่เป็นระบบ tracking คือติดตามด้วย อันนี้เขาแบบทำงานดีมากถ้าระยะแบบนี้เขาก็โฟกัสหน้าให้ถ้าเราใกล้พอนี่ครับเขาจะสลับมาเป็นโฟกัสดวงตาเลย
อ๋อ
แล้วพอเปลี่ยนคนปุ๊บเขาก็เปลี่ยนตามเนี่ยเร็วเร็วมากแบบเขาสลับเร็วมากเขา track
แล้วถ้ามีสองคนในภาพแบบ
เหมือนถ้าเกิดเลยระยะที่เป็นใบหน้ามันก็จะกลายเป็นโฟกัสทั้งตัวถูกป่ะเมื่อกี้เห็นอยู่แบบ
ใช่ เดี๋ยวขอถอยมาหน่อย
ถ้าสองคนครับ
สองคน
คนเดียวครับจะติดคนเดียวครับ
อ่า
ใครครับ
ติด first ติดคนแรกที่มัน track ได้
แล้วถ้าผมออกไป
พอออกไปปุ๊บมันสลับเลย
เออใช่ติด
แล้วผมกลับมาใหม่
ไม่ครับมันจะล็อกแล้ว
ล็อกคนที่ยังอยู่ในเฟรมอยู่
ใช่ชูหัวใจหน่อยครับนี่
ว้าว
อันนี้เป็นฟิลเตอร์ที่ Xiaomi ทำคือจะไม่ใช่ฟิลเตอร์ที่ติดตาไลที่มันเป็น Leica นะไม่ใช่โทน Leica แต่แบบ
แต่มันสวย
สวยมาก แล้วบอกคือ Xiaomi เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำฟิลเตอร์สวยมากๆตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่คนอาจจะไม่ค่อยพูดถึงกัน
เมื่อกี้หลังจากที่ทดสอบ ภาพแล้วก็วิดีโอในที่แสงช่วงเย็นๆมืดๆอย่างนี้นะครับ ก็ได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นนะครับ ก็อย่างแรกคือว่าการเปิด AI กับการไม่เปิดเนี่ย มันจะให้โทนสีที่ต่างกัน ถ้าเป็นโทนของ Leica เดิมๆเลยของกล้องตัวนี้เนี่ย ในที่แสงน้อยนะ มันจะดำมืดไม่สุดอะ มันจะมีออกเทาๆตุ่นๆหน่อยนึงนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็แล้วแต่ความชอบ เพราะว่าเขาตั้งฟิลเตอร์ได้หลายแบบมากนะ แต่ถ้าเกิดใช้ AI เลยอะมันจะมีความดำสนิทความลึกมากกว่านะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมและทีมงานชื่นชอบและก็ชื่นชมมากๆนะครับ ก็คือ การจูนสีของรุ่นนี้ทำได้ดีมาก คือแบบคือว้าวเลยอะ ก็ เขาไม่ดันให้ภาพมันสว่าง แต่เขาทำให้ภาพมันสวย เหมือนเขารู้ว่า ภาพแบบนี้ควรจะจูนออกมาสีสันโทนไหนแสงแบบไหนนะครับฉะนั้นมันทำให้ภาพออกมาดูสวยแบบว้าวมาก เห็นแล้วแบบเฮ้ย มันทำได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย แต่มันไม่ได้สว่างนะ มันไม่ใช่มือถือที่เร่งให้สว่าง
ได้
เป็นไงบ้าง
สวย มันสวยมันถ่ายแล้วสีออกมาคือดีอ่ะ ไม่ว่าจะเป็น sharpen เป็นอะไรทุกอย่างมันแบบ perfect มีเรื่องหนึ่งที่ชอบมากเลยที่ลองมากลางคืนเนี่ยก็คือว่า ภาพตั้งแต่1เท่าจนถึง5เท่าอ่ะมันใช้งานได้ทุกอันจริงๆ ภาพออกมาแล้วโอเคสวยน้อยๆภาพ ในความชัดกำลังดี คือแบบมึงรู้เนี่ยพอสลับกล้องมันได้แค่กล้องหลักกล้องแบบซูมแล้วมันพังอ่ะอันนี้ไม่พังนี้ลองแล้วแบบมันใช้งานได้เราไม่ต้องกังวลถ้าเรามาถ่ายกลางคืนต้องมีซูมบ้างอะไรบ้างไม่ต้องห่วงมันเอาอยู่
จะบอกว่าเลนส์คูณ5นี่แบบคุณภาพประทับใจมาก
นี่
นี่ถ้ามีแสงโอเคนิดนึง
เอาจริงๆนะคือปกติอะเฟิร์สไม่ค่อยชมกล้อง <laughs> กล้องมือถือนะ คือน้อยมาก
ใช่
แต่นั้นก็ถือว่าดีอ่ะ
ใช่ใช่
กล้องมือถือรุ่นไหนเฟิร์สบอกดีนี่คือแบบ
แม่งดีจริงๆอ่ะ
มันต้องไม่ธรรมดา
นี่เราลองใช้มาแล้ว ต้องเรียกว่าครึ่งวัน แต่เป็นครึ่งวันที่แบบ เต็มๆอ่ะ
โคตรหนัก
อย่างแรกที่ผมอยากพูดถึงเลย ก่อนที่จะเข้าเรื่องกล้องคือแบตเตอรี่ เราใช้กล้องกันเยอะมากนะ
ใช่ครับ
ใช่เพราะว่า
ต้องบอกว่าเราใช้ตอนนั้นก็คือเต็มร้อยเลยแหละที่เราออกมาจากรถแล้วก็ไม่ได้ชาร์จอีกเลย
ตอนนี้ถ่ายมาตั้งแต่ตอนประมาณกลางวันจนถึงตอนกี่โมงละ ทุ่มครึ่ง แบตเตอรี่เหลืออยู่ 60%
แต่ก็ต้องบอกว่าเราพักประมาณชั่วโมงนิดๆ 2 ชั่วโมงนะครับ
อ่ะ ไม่รู้เห็นป่ะแต่ว่าก็เอาง่ายว่าเหลืออยู่
ถ่ายอยู่
60% อ่ะ
เรื่องความร้อนดีด้วยนะเราใช้ขนาดนี้เครื่องไม่แบบ ไม่ร้อนออกมือเลยไม่รู้สึกเลยอะ
คือไม่ heat อ่ะคือปกติมันเราโอ้โหเขาเราก็ถือว่าถ่ายเยอะอ่ะ
เดี๋ยว
คือเราถ่ายเกินมนุษย์มนาที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปอ่ะ
แล้วปกติกล้องเซ็นเซอร์ที่เป็น1 นิ้วอะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือเป็นกล้อง compact กล้อง mirrorless ที่ไม่ได้ใหญ่มากเลยเนี่ย heat แน่นอนถ้าถ่ายแบบเนี้ยอันนี้จัดการพลังงานความร้อนแบบประทับใจ
จริง heat แน่นอนผมรู้จักยี่ห้อหนึ่ง <laughs> heat แน่นอนจริงๆก่อนที่เราจะลองวันนี้ผมเคยไปอ่านรีวิวของคนอื่นมาก่อนของเมืองนอกของอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเหมือนกับว่า character มัน Leica นะผมก็เดาเองว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่เหมาะกับคนทั่วไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยลองรูปแรกที่ผมถ่ายเลยคือถ่ายอาหาร สวย สวยเลยแต่ว่าสิ่งแรกที่สังเกตเลยก็คือว่ามัน auto macro
อ่า
แล้วปิดไม่ได้
ซึ่ง อันเนี้ยอยากให้ทางแบรนด์ปรับปรุงว่ากันว่าเถอะถ้ามันมีจะดีมากเพราะว่าพอเนี้ยพอเราเข้าใกล้เกินประมาณ10เซนใช่ไหมเข้าใกล้วัตถุประมาณ10เซนมันสวิตช์เป็น
ประมาณนั้น
macro ซึ่งโอเคบางคนอาจจะชอบแต่เราซื้อรุ่นนี้เพราะเราอยากจะใช้ตัว
เซนเซอร์1 นิ้ว
หนึ่งนิ้วนั่นแหละครับ
ใช่ เราก็รู้สึกว่าแบบมันควรจะปิดได้นะ
อันนี้มีความหวังอยู่นะเพราะว่าจริงๆ Xiaomi รุ่นอื่นก็ปิดได้อันนี้อาจจะเกี่ยวกับเวอร์ชันซอฟต์แวร์อาจจะนิดนึง
ใช่ เพราะอย่างที่บอกไปเลยว่าตัวเนี้ยมันมีเครื่องเดียวในไทยที่เป็นเครื่อง Official แล้วก็เป็นเครื่อง test อยู่ฉะนั้น สิ่งที่เราถ่ายมาวันนี้footage ต่างๆเนี่ย ตัวขายจริงอ่ะน่าจะดีกว่านี้
ผมชอบกล้องขาวดำนี่เลยฟิลเตอร์ขาวดำ
อ๋อ
Leica ทำดีแบบ เป็นกล้องที่ผมเลือกที่จะปรับเป็นภาพขาวดำและถ่ายเล่นอย่างจริงจังแบบ
ใช่ใช่
แล้วมันเป็นฟิลขาวดำแบบขาวดำโหดเวอร์วังอลังการขาวดำที่แบบกดถ่ายมั่วยังสวยได้
อันนี้จริงนะไม่ได้พูดแบบเกินจริงนะคือมันอย่างนั้นจริงๆมันแบบ คือมันจูนแบบ ผมมีความรู้สึกว่าตากล้องเราเริ่มเมื่อยแล้ว <laughs> ขยับได้แต่ผมไม่ว่า
คุณนั่งไหมนั่งลงไปเลยไหม
มันนั่งไม่ได้พี่
นั่งลงเลยนั่งลงเลยผมไม่ว่า
ถ้านั่งแล้วผมจะกลิ้งไปครับ
ที่ผมชอบจริงๆอ่ะคือถามว่าด้วยความที่เป็นเซ็นเซอร์1 นิ้วอ่ะเราก็จะมีความคาดหวัง เยอะประมาณหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมครับ detail ต่างๆถือว่า สมกับที่เป็น1 นิ้วแต่ไม่ได้เกินคาด แต่ที่ประทับใจมากๆคือเจ้าตัวเลนส์คูณ5ที่ถ้ามีแสงหน่อย
อืม
คุณภาพถือว่าใช้งานได้ดีมากๆแล้วก็โฟกัสได้ดี เพราะว่าถ้าเจอสมาร์ทโฟนหลายๆรุ่นที่เป็นเลนส์ tele ที่คูณเยอะๆครับปัญหาหลักที่เจอแน่นอนคือระบบโฟกัสที่มันอาจจะติดบ้างไม่ติดบ้างแต่ตัวเนี้ยแม้ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ตัว demo ก็ยังทำได้ค่อนข้างจะ 80% ถือว่าโอเคเลยแล้วก็ detail ต่างๆทำได้ค่อนข้างโอเค
มันจะมีทั้งฟิลเตอร์ที่ Leica ทำแล้วก็ฟิลเตอร์ที่เหมือนกับ Xiaomi จูนมาซึ่งของ Xiaomi จูนมาก็สวยแบบ โหเวอร์วังบางอันถ่ายมานี่แบบพร้อมลงอินสตาแกรมอ่ะ แล้วอินสตาแกรมแบบหรูๆอลังการเหมือนตาช่างเหมือนเป็นช่างกล้องถ่ายอ่ะทั้งที่แบบ นี่หยิบมือถือมาถ่ายแค่นั้นเอง
ผมว่าจริงๆอ่ะเดิมๆอ่ะคือฟิลเตอร์พวกนี้มันมีอยู่แล้วแหละแต่ว่าคนไม่สนใจเพราะว่ามันไม่ได้เจอ combination ที่ลงตัวอย่างเงี้ย
ใช่
จริงต้องบอกว่าโหกันหลายรอบมากเลยนะ
อืม
คือแบบเกินคาดมากไม่ จะพูดเวอร์ไปแบบว่าผมรู้สึกว่าปีนี้มันคือมือถือที่ทำให้แบบผมตะลึงได้มากๆอ่ะ
ใช่
คือแบบว้าวว้าวจริงๆแบบ กล้องมันสุดยอดมาก
คือต้องบอกว่ามันเป็นฟิลเตอร์ที่ทำมาเพื่อใช้ได้จริง
เออแล้วกล้องไม่มี delay เลยนะแม้ว่าจะเล่นมาเยอะ
ๆอืม
ไม่ร้อน
ๆแบบ
ข้อดีของมัน
ไม่ร้อนคือแบบปกติกล้องหลายๆรุ่นหลายยี่ห้อเลยถ้าเจอเริ่มเจอแบบ process หนักใส่สีใส่ปุ๊บเอาละกดทีนึงก็รอไปเถอะกว่าได้รูปบางทีถ่ายปุ๊บ delay อันนี้ไม่มีเลยอันนี้แบบ ประสบการณ์ใช้งานดีมาก
Leica เขาเก่งภาพนิ่ง ใช้งานวิดีโอรวมๆก็คือจะบอกไงดี
พอใช้งานได้
ผมว่ากลางวันอ่ะใช้งานได้ที่มืดเนี่ย question หน่อย
คือตอนนี้ถ้าบอกกันแบบ ด้วยสัตว์จริงเลยคือว่าตอนที่เรา test ตอนเนี้ยคือในที่แสงน้อยอ่ะมันยังมีเฟรมแบบ กระโดดหน่อยนึงอ่ะ
drop frame drop frame มา
อื ม
frame drop drop กระโดด
ซึ่งอันเนี้ย เราเข้าใจว่าน่าอันนี้คิดเองนะคิดเองว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามันเป็นซอฟต์แวร์ demo อยู่
กลางวันนี้โอเคนะแบบเนียนกริบ
ใช่ใช่
อะไรแบบใช้งานได้เลยยิ่งคิดว่านี่คือเซ็นเซอร์1 นิ้ว
อืม
ใช่ คือจริงๆแล้วเซนเซอร์ที่มันขนาดใหญ่อ่ะปกติมันจะเรื่องการสั่นมันจะ
จบ
drop ลงแต่อันนี้คือดี
ใช่แล้วก็อาจจะนิดนึงคือเรื่องไมค์มาก
เอาง่ายๆว่าคนที่ถือกล้องเนี่ย เหมือนผมถืออย่างเงี้ย
อ่า
เสียงผมจะดังแต่เสียงคนที่อยู่เนี้ยจะเบามาก
ใช่ ครับ
ตอนนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่ส่วนที่เรา test กันหลักๆวันนี้ครับก็จะเป็นเรื่องของกล้องแล้วก็เรื่องการใช้งาน ประจำวันทั่วไปเราด้วยความที่มันเป็นเครื่องเดียวในไทยอะนะฉะนั้นเราก็มีเวลา test กับมันได้ไม่นานมากนักผมเลยยังไม่อยากจะฟันธงเรื่องอื่นๆเรื่องลำโพงเรื่องหน้าจอเรื่องต่างๆยังไม่อยากจะอะไรอย่างนั้นกล้องหน้าผมมองว่ามันอยู่ในระดับเอเวอเรสทั่วไป
ครับ ครับ
คือไม่ได้โดดเด่นเป็นพิเศษ ก็คือ อยู่ที่สภาพแสง ถ้าเกิดแสงดีหน่อยก็สวย
ถ้าเป็นผู้หญิงเน้นกล้องหน้าจะไม่ได้เหมาะขนาดนั้นเน้นคนที่ใช้กล้องหลังมากกว่า
อืม
ใช่จริง
ไว้เจอกันคลิปหน้าไม่รู้จะทำอะไรกันอีกแต่ก็
สนุกแน่นอน
สนุกสนุกสนุกแน่นอนสนุกแน่นอน
ใครชอบ คลิปของอินเตอร์โรก็กดsubscribe กันได้
เราอยู่ช่องเอตโลนะ
ครับ
เราย้ายบ่อยหน่อย <laughs> ตอนนี้อยู่เอตโลแล้ว subscribe ให้เอตโลด้วยครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยก็วันนี้ก็ขอบคุณที่
ชมกันจนจบ
ติดตาม จนจบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย